สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับเป็นชุดเล็กนะครับผม ชุดเล็กนะครับ ชุดเล็กเราจะใช้หลัก10นะครับหลักหน่วยล่างและร้อยครั้งที่2นะครับหลัก10นะครับ หลัก10นะครับ ใช้สถิตินะครับ16มิถุนายนนะครับเป็นตัวตั้ง16มิถุนาเป็นตัวตั้งนะครับสถิติก็คือหลัก10นะครับก็516 967 516 967 67นะครับใช้เลข6นะครับ678นะครับลันขึ้นไปเลย678นะครับ ออก64ใช้เลข4ล่างนะครับหน่วยล่างก็4 5 6นะครับหลักร้อยครั้งที่2นะครับก็จะเป็น8 8 9 10นะครับ8 9 10เนี่ยนะครับผม ก็ เราจะคัดออกมานะครับนี่ก็คือ8 8นะครับ8 7เอ้ย6 6เนี่ยก็คือ6ตีให้มันกรอบเล็กกว่านะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับมาดูในส่วนของ1กรกฎาคม63นะครับออก3 4 7 2 5 8นะครับแล้วก็ออก83นะครับผม ตัวที่เข้าก็คือ85นะครับผมเนี่ย5885นะครับ เข้านะครับผม แล้วก็16กรกฎาคม63นะครับ ถอดออกมาจากกลุ่มนี้นะครับให้มันน้อยจำนวนตัวเลขที่สุดก็จะเป็น5 6 7 0 1 2 3นะครับออก16กรกฎาคม63 8 7 3 2 8 6นะครับ8 7 3 2 8 6แล้วก็53ล่างนะครับเข้าที่53นะครับผมเข้าที่53นะครับ และก็วันที่1สิงหา63นะครับก็ถอดจากกลุ่มนี้ออกมาก็จะเป็น5 6 7 8 9 0 3 4นะครับ ออก569นะครับ569เข้าตัวหน้าเลยนะเนี่ย56เนี่ยครับ569นะครับผม391นะครับ391นะครับ มี39นะครับไม่มี1นี่92นะฮะสำหรับงวดนี้ผิดครับผมไม่เข้านะครับผม เนี่ยกลุ่มนี้เข้า3ตัวหน้านะครับผม มาดูในส่วนของ16สิงหาครับผม16สิงหาเราถอดออกมาไม่ได้นะครับเพราะว่า มีจำนวน9ตัวเลขนะครับออก811แล้วก็88งวดนี้ ไม่เข้านะครับผม นะครับ ต่อเลยครับผม1กันยา63นะครับผมจากกลุ่มนี้เราถอดออกมา8 7 6 9 0 1 2 3นะครับผมออก999นะครับ999 997แล้วก็98นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ97นะครับผมเนี่ย97แล้วก็98นะครับ งวดนี้เข้าบนล่างเลยครับผมมาดูต่อครับ16กันยา63นะครับผม16กันยา63นะครับถอดออกมา980167นะครับ980167ออก 044 083นะแล้วก็57นะครับ เข้า80นะครับ อันนี้ก็ไม่เข้านะครับผม ผิด3งวดแล้วนะครับ ผิด3เข้า3นะครับมาดูต่อครับผม1ตุลา63นะครับผมเจาะถอดเราจะถอดจากกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็น897นะครับผม8970 123นะครับออกนะครับ837นะครับ3ตัวบนก็เข้านะเนี่ย3ตัวหน้าเนี่ย8 3 7เนี่ย8 3 7นะครับผม ตัวหลังก็เข้าเองครับ893นะครับผมเนี่ยเข้า เนี่ย เข้ารางวัลที่1เลยนะครับเนี่ย8 8 3 7แล้วก็8 9 3 8 9 3นะครับก็เข้า นะครับ เข้าบนนะครับเข้ารางวัลที่1นะครับกลุ่มนี้นะครับ ดูต่อเลยครับผมมาดูต่อวัน16ตุลาครับผม16ตุลาเราถอดจากกลุ่มนี้ออกมาจะเป็น901นะครับ567นะครับ ก็286051นะครับ16ตุลาแล้วก็38นะครับเข้าที่051เข้า3ตัวเลย051นะครับผมเนี่ย ตามต่อครับผม1พฤศจิก63นะครับผมถอดจากกลุ่มนี้567 8904นะครับเข้า อันนี้เข้า รางวัลที่1เลยนะครับเหมือนงวดที่แล้วนะครับเข้ารางวัลที่1 506เนี่ยนะครับนี่5นี่0นี่6เนี่ย506 40นะครับ404นะครับรางวัลที่1 0440อันนี้เข้าอีกครับผม แล้วก็ตามต่อครับ แล้วถอดกลุ่มนี้ออกมานะครับถอดกลุ่มนี้ออกมาก็จะเป็น012 567นะครับ ออก16พฤศจิกายนนะครับ972นะครับ972 661นะครับแล้วก็ล่าง46นะครับผมก็เข้าที่61นะครับผมเข้าที่61นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับผมงวดนี้เราใช้นะครับ972 661 661นะครับใช้เลข6เป็นตัวตั้งนะครับหลัก10นะครับ6 7 8นะครับแล้วก็ออก46ก็ใช้เลข6เหมือนกันนะครับหน่วยล่างนะครับเป็นเลข6 6 7 8นะครับผมทีนี้เรามาใช้เลข7เพราะว่าร้อยครั้งที่2เป็น7 4 1เราใช้เลข7ก็จะเป็น7 8 9เรา นะครับตีตัวเลขให้น้อยลงก็จะเป็น6 7 8และ9เนี่ยครับ6 7 8และ9นะครับเนี่ยมีแค่4ตัวเท่านั้นนะครับ มีแค่4ตัวเท่านั้นนะครับงวดประจำวันที่1ธันวาคม63นะครับว่าจะมีในกลุ่มนี้หรือเปล่าจะเป็น6 7 6 8 6 9หรือว่า7 8 7 9 8 6อะไรเงี้ย8 9 8 7อะไรเงี้ย9 7 9อะไรเนี่ยใน4ตัวนี้จะมีหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดนี้คือเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเราจับคู่เอาเลยครับเนี่ย4ตัวนี้นะครับไม่ว่าบนหรือว่าล่างนะครับมาได้หมดนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม